ในข้อ 11 ครับเขาบอกว่าห้องสมุดแห่งหนึ่งนะครับ มีหนังสือภาษาไทย 40% แล้วก็หนังสือภาษาอังกฤษ 60% นะครับ คือตรงนี้ไม่ได้หมายถึงหนังสือวิชาภาษาไทย ไม่ได้หมายถึงหนังสือวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แต่หมายถึงหนังสือที่พิมพ์ เป็นภาษาไทย กับหนังสือที่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ งั้นขอสมมุติก่อนนะ สมมุติให้ มีหนังสือ ทั้งหมด x เล่ม x เล่มนี่คือหนังสือทั้งหมดนะครับ มันถูกแบ่งแยก ออกมาเป็น ตำราภาษาไทย ตำราภาษาไทยนะครับตำราที่ถูกพิมพ์ด้วยภาษาไทยนะครับ 40% ของ x 40% ของทั้งหมด แล้วก็ นอกนั้นก็ต้องเป็นตำรา ที่ไม่ใช่ภาษาไทยใช่ไหม แต่ที่นี้ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ตำราภาษาอังกฤษ ก็ต้องอีก 60% นะครับ 60% ของ x ค่าจริง คือหนังสือคณิตศาสตร์มีอยู่64เล่ม ค่าจริง แน่นอนหนังสือคณิตศาสตร์ที่ว่านี้ บางเล่มมันก็พิมพ์ เป็นภาษาไทย นะครับบางเล่มมันก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ก็แปลว่าในนี้เองเนี่ยมันก็มี ของหนังสือคณิตอยู่ด้วยในนี้เองก็มีหนังสือคณิตอยู่ด้วย นะครับหนังสือคณิตตรงนี้กับหนังสือคณิตตรงนี้เดี๋ยวรวมกันแล้วมันเป็น64เล่มเป็นค่าจริง64เล่ม เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ ในพวกหนังสือภาษาไทยเนี่ยนะ 90% ของพวกที่เป็นหนังสือภาษาไทยไม่ใช่คณิต แปลว่า พวกที่เป็นหนังสือไทยเนี่ยนะ กี่เปอร์เซ็นต์ของหนังสือไทยที่เป็นคณิต เขาบอกว่า 90% ของหนังสือไทยเนี่ยไม่ใช่คณิต ดังนั้นกี่เปอร์เซ็นต์ของหนังสือไทยที่เป็นคณิต 10% งงป่ะ ตำราภาษาไทย ที่เป็นวิชาคณิต จะมีอยู่เท่ากับ 10% ของ ตำราภาษาไทยทั้งหมด ดังนั้นตรงนี้ก็ 10 ส่วน 100ของก็คูณ ตำราส่วนที่เป็นภาษาไทยคือ 40% x ดังนั้นตรงนี้เมื่อคิดเลขออกมาแล้วนะครับมันก็จะได้ 4% ของ x ครับ ตำราภาษาไทยที่เป็นคณิตนะครับ นั้นตำราอังกฤษ ตำราภาษาอังกฤษที่เป็นคณิต เรามาดูข้อมูลกัน 80% ของหนังสือที่ถูกแต่งด้วยภาษาอังกฤษนะครับมันไม่ใช่คณิตครับ ดังนั้น พวกหนังสือที่แต่งเป็นภาษาอังกฤษ ที่เป็นวิชาคณิตต้องมีอยู่แค่ไหน มั่นใจมั่นใจ แค่ไหนครับ หนังสือภาษา หนังสือภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยนะครับ 80% ของพวกมันเนี่ยไม่ใช่คณิตงั้นอีก 20% ของพวกมันเนี่ยคือคณิต ภาษาอังกฤษก็แทนที่ลงไปด้วย 60% ของ x ดังนั้นตรงนี้ตัดทอนกันออกมาก็จะได้อีก 12% ของ x แล้วสองส่วนนี้ รวมกันมันก็คือตำราคณิตถูกปะ ตรงนี้ตำราคณิตที่เป็นแต่งด้วยภาษาไทย ตรงนี้ตำราคณิตที่แต่งด้วยภาษาอังกฤษ มันรวมกันน่ะ รวมกันแล้วเท่ากับ 64 เล่ม ตามที่โจทย์บอกว่า หนังสือคณิตมีอยู่ 64 เล่ม งงๆไหมครับ โจทย์บอกว่ามีหนังสือคณิตอยู่ 64 เล่ม เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น 4% ของ x บวกกับ 12% ของ x เท่ากับ 64 เล่ม นั้นก็ 16% ของ x เท่ากับ 64 เล่ม 16 ส่วน 100 คูณ x เท่ากับ 64 ดังนั้น x หมายถึงจำนวนหนังสือทั้งหมดเลยนะครับ 64 คูณด้วย 100 ส่วน 16 ก็จะได้ x เท่ากับ 400 ก่อน ดูคำถามที่เขาสนใจ จริงๆเขาสนใจตรงไหน หนังสือคณิตที่เป็นอังกฤษ เขาสนใจหนังสือคณิตที่เป็นอังกฤษครับ มีอยู่เท่าไหร่ นี่ครับ ตำราภาษาอังกฤษที่เป็นวิชาคณิตนะครับ นี่ครับมีอยู่ 12% ของ x ครับ ก็สนใจตรงนี้ครับ งั้นเราก็มาคำนวณค่าครับ 12% ของ x 12% ของ x ก็ 12 ส่วน 100 คูณด้วย 400 ก็ 48 เล่ม มีจุดไหนที่งงๆสงสัยบอกครูหมีก่อนเลย